เงี้ยแบบพูดถึงความในใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมหนูว่าจริงๆ มันไม่ได้เป็น feel จุดมากกว่ามาแบบว่าเหมือนเราวันแรก
เออเออ
day one เงี้ยเราก็อยู่โมเดลลิ่งเขาอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบพอผ่านมาสิบปีอะไรเงี้ยเราก็ทบทวนตัวเองเราก็เห็นชีวิตเขาอะไรเงี้ยใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาเหมือนเดิมแบบยิ้มสดใสได้แบบเหมือนเดิมเลยแบบหนูคิดว่าแบบถ้าหนูจะต้องลงไปเล่นน้ำกับลูกตัวเองสี่ชั่วโมงแล้วสดใสเท่านั้นตอบคำถามทั้งวันน่ะ ด้วยอายุลูกสามทำไมถึงดูแลตัวเองได้ดี ดูแลแบบคนรอบตัวให้มีความสุขแล้วก็ยิ้มได้ตลอดเวลาแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันเหมือนเขาเป็นไอดอลที่เราเราอยากทำได้ก็เลยอยากโพสต์ถึงเขาเพราะหนูว่าพี่พอลล่าเป็นคนไม่พูดอะลงรูปก็แทบจะไม่มีแคปชั่นด้วยซ้ำคือ คือน้อยคนที่จะรู้แบบ รู้ความน่ารัก คือรู้ว่าเขาน่ารัก แต่ไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าแบบเขาน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็น inspiration ในการใช้ชีวิตของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ๆหนูว่าพี่พอลล่าเป็นไอดอลตั้งแต่เราแบบเข้าโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออถ้าเราเจอปัญหาเราเจอความหิว
เรามองมาถึงตรงนู้นเลยใช่ไหม
เราเจอความร้อนหรือเจออะไรก็ตามที่มากระทบกระทั่งเราอะเราอยากยิ้มให้กับปัญหาได้เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนก็แค่อยากโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวกันมาแค่นั้นเองเลยค่ะ
เหมือนมันเหมือนเป็นการให้กำลังใจพี่เขาด้วยหรือเปล่า
ไปไปในตัวหรือเปล่าหรือยังไง
เออ ก็คงเป็นให้กำลังใจอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ลึกซึ้งแบบมีอะไรซับซ้อนเพราะว่าก่อนจะลงเราก็ไม่ได้บอกเขาเพราะปกติหนูกับพี่พอลล่าหนูไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราเหมือนเป็นเด็กในโมเดลลิ่งเขาเราก็เลยเหมือนไม่ได้จะพูดอะไรแบบเนี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กเราไม่ได้กล้าจะเข้าไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า react หลังโพสต์พี่พอลล่าได้ไหม react อะไรกลับพูดอะไรไม่
เขาทุกอะไรเลยเหรอคะ
react ถ่ายสด react อะไรกลับมา
เมื่อกี้พูดเรื่องซีเรียสอยู่ว่า
เออ
แล้วติดตลกดีแอคตั้งนาน
รีรีพี่เขา react อะไรกลับมาไหมหลังที่เราเราอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
กลับมา พี่พอลล่าบอกว่าเอ้ยซึ้งมากจะร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบ มันเหนื่อยนะเลี้ยงลูกต้องสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
อืมมีโอกาสได้พูดคุยอะไรนอกจากการให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆไหมครับหรือที่สาขา
เออหนูเป็นคนไม่ได้พยายามให้นะเหมือนเขาไม่ได้ขอหรือเปิดโอกาสให้เราทำอะไรอะไรเงี้ยแต่เราก็เหมือนแบบพยายามจะทำให้คนรอบตัวเขาไม่ใช่แค่พี่พอลล่าแบบใครที่อยู่รอบตัวหนูหนูก็พยายามแบบชัดเจนว่า
อืม
อยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
แต่เราก็ทราบข่าว
ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาแบบ
อืม
happy มีความสุขอะไร
happy ใช่ค่ะก็เป็น day trip อะไรอย่างเงี้ยไปพัทยาขึ้นเรือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ทราบข่าวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม หนูว่าข่าวเรื่องพี่พอลล่ามันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวหนูว่าหนูไม่ได้อยากจะมาเป็นคนเล่าแทนเลย ด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยของหนูด้วยหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีทางเข้าใจหรือพูดได้ดีเท่า
อืม
เท่าคนที่เขาโตกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูเป็น part แบบกำลังใจ
ฝ่าย
เราเป็น part
แฟนคลับ
ซับฝ่าย support
support มากกว่า
เออหนูว่าจริงๆหนูเป็น inner แฟนคลับด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็พร้อมที่จะแบบว่าให้กำลังใจหรือว่าปลอบเขาทุกครั้งเวลาที่ถ้าสมมติเขาเล่าอะไรหรือแบบบอกอะไร
อยู่เคียงข้างพี่เราใช่ไหม
คือหนูว่าหนูทีมเขาอยู่แล้วค่ะ
อืม
หนูมาจากเขา
แต่เขาก็ไม่ได้ลง detail ไม่ได้ลงลึกอะไรให้เราฟังขนาดนั้นเนาะ
หนูว่ากับใครเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนช่างช่างพูดช่างเล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นปัญหาว่ามันคือปัญหาแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างเข้าใจปัญหาแล้วเขาก็ผ่านทุกอย่างมาได้แบบ ใครเคยเห็นเขาไม่ยิ้มไหมอะ
เออ
เรียกว่าเป็นการมองตาก็รู้ใจแล้วใช่ไหม
มันก็เลยแบบ
เออ
เฮ้ยเก่งอะแบบเขาไม่เคยหน้ามุ่ยไม่เคยมี energy ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันเจ๋งอะ
คือตอนนี้เขาสดใสที่เราเจอคือความสดใสคือกลับมาหมดเหมือนเดิมที่เราเคยรู้จักเลยใช่ไหม
ใช่หนูว่าเขาเป็นคนหนูว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปอะหนูถึงหนูบอกว่าพี่พอลล่าวันนั้นที่หนูเจอกับวันเนี้ยที่ไม่ว่า
เออ
ทุกคนไม่ต้องเป็นเรื่องที่เขาเจออะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะมันมีปัญหาทุกวันในชีวิตอยู่แล้ว แล้วพอเราเหมือนไม่ได้เจอกันเยอะช่วงโควิดเพราะเขาอยู่อังกฤษอะไรเงี้ยพอกลับมาเจอเราก็คิดว่าเออมันมีสีนู้นสีนี้หรือความเทาต่างๆที่ต้องไปกระทบเขาอะทำไมครั้งนี้เรากลับมาเจอแล้วเขายังเหมือนเดิมอะเป็นพี่พอลล่าที่เรารู้สึกว่าเป็นพี่ใช่คือรู้สึกว่าแบบ
เหมือนสิบปีที่เรารู้จักใช่ไหม
มันเจ๋งอะเอออยากทำให้ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
เออ ก็คือไอดอลของเราเลย
ใช่ไอดอลค่ะ
เออ
เป็นขวัญใจ
มีอะไรเพิ่มไหม
เรื่องเราบ้างล่ะคะเป็นไงบ้างช่วง
พอลล่าชอน
เออขอเรื่องเรานิดนึง
นี้แบบว่ายังคลั่งรักเหมือนเดิมไหมฮะหลี
พอรักเออพอเปิดตัวไปคนก็เข้ามาแซวเยอะแยะมากเลยอ่ะ
เออ
แฟนมาด้วยอวด
เอ้
ว้าย
ย
วันนี้เขามาด้วย
ใช่ใช่ค่ะตามหาเอาเองตามหาเอาเอง
ไหนนะ
เอ๊ะ
แถวนี้แหละนะ
<laughs>
เออ
ติดสวยกัน
คือเขาโอเคขึ้นไหมเอาจริงพอหลังหลังจากที่เราเปิดเปิดตัวเปิดแล้วคนจับตามากขึ้นอย่างเงี้ย
อาจจะโดนจับตามาก
เขาไม่ได้ชอบเลยค่ะ
เออ
หมายถึงว่าไม่ได้แอนตี้นะเพราะเขา
ไม่ได้
เขาไม่ชอบ
คงไม่มีสิทธิ์อะเพราะว่าเราอยู่ในบทบาทของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า
เออ
คือหนูไม่ชอบปิดอะหมายถึงว่าแบบเพราะมันต้องอธิบายเยอะกว่า
อ่ะ
เมื่อไหร่ที่เราเหมือนทำอะไรให้มันยากอะความต้องต้องมาอธิบายพวกพี่มันก็ยากคือเวลาเรามีปัญหากับแฟนถ้ามันจะต้องทะเลาะกันหรือดีกันอะเรายังไม่เข้าใจกันเลย
อืม
แล้วต้องมาอธิบายให้นักข่าวฟังอธิบายให้ชาวเน็ตฟังหนูว่ามันมันโคตรยากหนูก็เลยค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาช่วงไหนรักก็ตะโกนช่วงไหนอะไรก็เล่าให้ฟัง
อืม
เพราะว่าหนูจะได้จำได้ว่าณ moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ในส่วนของเขาเองเขาชอบไหมฮะในการที่แบบว่าเปิดตัวอย่างเงี้ย
อืมเขาเขาคงไม่ชินอ่ะไม่ไม่ชินแล้วก็แบบเหมือนไม่เคยซ้อมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เรียกนี่เรียกว่าซ้อม
เออ
เอออย่างแฟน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 คลับเราเองก็จะคอยจับตามองเขาเขินเวลาเขาโดนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
กดดันไหมคะโดนแบบว่าจับตาโดนจับผิดต่างๆ
ไม่นะเวลาที่หนูโดนแอบถ่ายหนูก็พยายามจะบอกเขาว่าเอ้ยขอถ่ายเลยเดี๋ยวหนูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ไม่เออ
เราซีเรียสไหมกับการที่แบบโดนแบบว่าคนอื่นแบบเปิดวาร์ปแฟนเราอย่างเงี้ยไปพยายาม
ยังไม่มีนะคะ
เออ
ใช่ใช่ไม่ต้องทำค่ะ
ไม่ต้องทำดีกว่า
ไม่ต้องทำ
หมายถึงว่าเปิดไม่ได้เพื่อจะให้เออหมายถึงว่า
อันฝากบอกชาวเน็ตใช่ไหม
เออ
เขาก็จะได้ไม่อึดอัดแต่ที่ทำเพื่อให้ลึกๆส่วนตัวนะหนูว่ามันคือการให้เกียรติเขาอะหมายถึงว่าแบบเวลาเราไปไหนอะแล้วมันต้องมีคนซุบซิบว่าเอ้ยเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นใครหรือเปล่าระระยะเวลาที่เราคุยกับเขามามันก็นานพอสมควรที่
อืม อืม